สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Car Parking ในอัปเดตใหม่นะครับ ไม่ได้อัปเดตใหม่ดิตอนนี้มันน่าจะเป็น beta อยู่นะครับ คือผมก็ยังดูไม่หมดนะครับ ดูแค่คร่าวๆยังไม่ได้เข้าไปดูใน map เลยนะครับ ผมก็เห็นรถคันใหม่มาสองคันนะ ก็คือคันนี้นะครับอ่าคันนี้กับคันนี้นะครับ ที่มาใหม่ เราจะไปรีวิวทีหลังเนาะ แล้วมันก็จะมีระบบมาใหม่ด้วยที่ผมเห็นตอนนี้ก็คือระบบ clan นะครับ นี่ตรงนี้เลย นะ จะสร้าง clan อะไรหรือเปล่า ใช้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ทองเลยนะในการสร้าง clan นะครับสร้างเป็นอันไหนดีอะ clan tag คืออะไรอะ clan name เอ่อช่างมันแล้วกันให้ผมลอง ผมลองสร้างก่อนดิ มีอะไรขึ้นข้างบนก็ไม่รู้เนี่ย มันกดไม่ได้ด้วยเนี่ยไอ้สีเทาๆเนี่ย ลองสร้างดูดิ account not อ๋อยังยังไม่ได้ยืนยัน account ต้องมายืนยัน account ก่อน มันจะเขียนตรงนี้นะครับไอ้ send อะไร verify เนี่ย อ่ะเราเราก็กดไป เราก็ไปดูในอีเมลของเรานั้น โอเค เรื่องสร้าง clan เอาไว้ที่หลังในกัน เพราะว่าอันนี้มันไม่ มันไม่ใช่ ไอ ดี หลักของผมนะ ค่อยไปใช้ใน ไอ ดี หลักแล้วกันเนาะ เราไปดูในเกมกันว่ามันมีแผนที่มาใหม่หรือเปล่า ไม่ใช่แผนที่มาใหม่ดิอ่าสถานที่เพิ่มมาใหม่ ก่อนจะไปดูสถานที่ถ้ามันมีนะ ก็ขอรีวิวรถคันนี้ก่อนนะกัน เฮ้ย มันมีอะไรปุ่มอะไรวะเนี่ย ไปดูสิ คืออะไรอ่ะ โอ้ เชดอย่างเท่เลยทุกคน อ่ารถจะไม่ได้ซื้อเครื่องด้วย เชดมันเข้าได้ปะ เฮ้ย มีมีเปิดประตูด้วยปะเฮ้ย ดีขึ้น แอนิเมชันดีขึ้น อ่ะ เฮ้ย เปิดประตูหลังได้ เข้าไปได้ปะ มันเข้าไม่ได้เหรอ แล้วมันทำมาทำไมเนี่ย แล้วขึ้นนะ ก็ขึ้นฝั่งนี้ โอเค แล้วลงมันก็รีไลน์ก็ ไม่ชินเลยวะ เอาหมาเห่าเลย ดูข้างหน้าสิ ว้าว ห้องเครื่องแบบ clean clean โอเค ไปครับ เราไปเอ่อสถานที่ใหม่มีไหม เฮ้ย เหมือนจะมีว่ะทุกคน เออ เอาคันนี้ไป เอ้ย ไม่ได้ ต้องรีวิวอีกคันหนึ่งก่อนนะ รีวิวรถก่อนดิ ค่อยรีวิวสถานที่นะครับ เดี๋ยวซื้อเครื่องไปเลยแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวดาวดาวน์โหลดภายในไว้หรือว่าจะเป็นตรงนี้วะเฮ้ย รถมันเบาดีแล้วเนี่ย เออ รถอย่างเบาอะ เอาไปทำ step นี้น่าจะแรงใช่ย่อยเลย อ๋อ มันมีซอยเข้ามาตรงนี้ไง โอเค ใช่ใช่ตรงนี้แหละ เป็นสถานที่จอดรถใหญ่ๆเลยนะ เฮ้ย น่าจะเหมาะกับการ meeting นะครับ เออ มีเยอะด้วยแล้วเนี่ย มันคืออะไรวะ ทำไมมันถึงมีเยอะขนาดนี้ เฮ้ย มันลองขี่เข้าไปดิ มัน มัน มันมีทางเข้าไหมเนี่ย หรือว่ามันอ้อมวะ ต้นไม้ก็ตัดแปะนะครับ วัด เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว มันมีอะไรอยู่ข้าง ข้างในนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันคืออะไร <laughs> กูเข้าทางไหนวะเนี่ย โอ้ เข้าไม่ได้ซะด้วย เฮ้ย สนามบอล เฮ้ย ดูเหมือนว่าทางเข้าจะอยู่ตรงนี้ ที่จริงลงเดินไปก็ได้นั่นน่ะ แต่ไม่เอาครับ นี่ไงทางเข้า โอเค ใช่ไหม ใช่ทางเข้าไหม ใช่แหละ แต่รถเข้าไม่ได้วะรถเข้าไม่ได้ครับไปเราต้องลงเฮ้ยมีท่าด้วยวะคันนี้ลืมรีวิวรถเลย อ่าเปิดประตูได้ เฮ้ยไม่ใช่ประตูฝากระโปรงเครื่องน่าจะเครื่องอยู่ข้างหลังนะคันนี้ ใช่ไหมเปิดได้ปะเปิดได้ โอ้เป็นเครื่องอยู่ข้างหลังนะครับอย่างสวย ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เฮ้ย มันมีปุ่มอะไรวะเนี่ยปุ่มวิ่ง เชดวิ่ง สับ กูสับ <laughs> สับ มีบอลอย่าบอกนะว่าเตะบอลได้อะ ไปเลี้ยงบอลวะ โอ้มัน เฮียเราต้องแบบ <laughs> ยังไงวะเนี่ย อ่ะเลี้ยงบอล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  ดักหน้าบอลครับมันก็เล่นยากอยู่นะ แต่ลูกฟุตบอลอย่าบอกว่ามันคือการเตะบอลอะ เตะบอลดิ กดค้าง เตะ โอเคเรียบร้อยเข้าแล้วหนึ่งศูนย์ เสียงเฮมจากไหนโอ้มีสกอร์บอกด้วย <laughs> หนึ่งศูนย์แล้วถ้าเตะเบาๆมันจะเป็นยังไงวะทุกคนแบบเตะแบบไม่กดค้าง เดี๋ยวเพิ่งดิ เบาๆเอ้าแล้วกูจะเตะยังไงนี่ เบาๆ เบาๆ อ๋อเบาๆมันก็จะไปเบา ปึ๊บ โอเคลองกดค้างไว้ ต้มโอ้ชนเสาไม่เข้าโอ้อย่างแม่นอะ เดี๋ยวต้องอ้อมต้องอ้อมเดี๋ยวบอลมันออก ถ้าบอลมันออกจะเป็นยังไงวะเออลองดูดิ อ๋อมีเป่าอู้ออก <laughs> ออกหลัง แล้วผมทำออกไม่ใช่หรอผมอยู่ฝั่งนี้หรออ้าว โอเคเล่นคนเดียวฮะ เตะเลย ไปไป เลี้ยงบอลไปแล้วหลุดเดี่ยวไปจังหวะนี้ อย่างนี้ยังไง ยิงไหมโอ้เล่นยากอยู่นะเนี่ยเออ ตอนนี้หนึ่งหนึ่งนะฮะโอ้โห <laughs> เกมเกมขับรถหรือเกมเตะบอลวะเนี่ย <laughs> ต้องปรับภาพสูงดิก็ นะครับอัปเดตใหม่ก็ประมาณนี้แหละมีบอลให้เตะ ยิงไกลจังหวะนี้เรียบร้อยเข้า ไม่ถึงว่ะ <laughs> ถ้าวิ่งอย่างตลกเลยนี่วิ่งเต็ม speed เอาอุ้ยผมแบบ รู้ trick วิ่งรู้ trick วิ่งเร็วละเอา อืมใครไม่จะตามกูได้วะ ต้ม จังหวะนี้เข้าปะไม่เข้า ยิงกลางสนามไม่ได้นะครับไกลเกิน ต้มเรียบร้อย โอเค คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนก็อัปเดตน่าจะมีแค่นี้แหละเท่าที่ผมรู้นะถ้าใครรู้เยอะกว่าผมอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมรู้แค่นี้นะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมต่อไปถึงคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ